และแล้วตู้จูเลียสก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นิดๆตีสี่นิดๆเราจะเปิดตู้จูเลียสกันแต่ผมมีรู้สึกว่าจะมี
เรทออกเท่าไรครับพี่
59เหรอครับ59ผมไปบวกใบหนึ่งได้ไหมเป็น60ใบ60 60 60บวกตังค์นิดหน่อยเอาเป็นว่าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวเราสุ่ม100โลแล้วกัน100โลเราดูว่า100โลออกหรือเปล่าซึ่งมันมีการันตี200ครั้งนะครับ200โลนะครับผมไปดูโอกาสกันออกนะครับโอกาสออกตู้จูเลียสนี่ก็คือ 1% นะครับผมนอกนั้นโอ้โหเอาตัวเฉลี่ยมาหารเต็มเลยอย่างที่เราเคยบอกไว้นะผมตู้จูเลียสเนี่ยก็จะมีแอตตามียามิแดงมีวิลเลียมครับผมมีแจ็คเดอะริปเปอร์มีโนเซลมี ชาร์ลอตโฟกูเรีย รีโอนะครับผมมีริวมีลิทไลอาเข้าด้วยไหมลิทไลอามีลิทไลอามีฟาน่ามีเวตโต้ครับผม มีไอตัวเขาเรียกอะไรนะลาเดสเซลดี้มาร์โลตัสอยู่กันครบอยู่กันครบเพียงแต่ว่าตอนนี้ ผมจะเปิดเอาจูเลียสที่โอกาสออก 1% ดูซิว่าออกใน100โลได้หรือเปล่าบางคนเมื่อกี้เขาพิมพ์มาใช่ไหมกี่ใบนะ1ใบได้การ์ดเลย 60 โลออก
100 ใบผมยังไม่ออกสักตัว
100ใบยังไม่ออกสักตัว 100 ใบมา
เฮ้ยเนตรมานเข้าตู้
เนตมานเข้าตู้แน่นอนครับผมเพราะผมบอกแล้วเคยบอกแล้วว่ามันเข้าตู้แน่นอนใครไม่เชื่อก็มีคนไม่เชื่อใครเชื่อก็ยินดีด้วยครับผมโผล่มา10ใบแรกก่อนเลย
ต้องได้ทั้งตัวทั้งการ์ดนะถึงจะแจ่มตัวนี้
ดูคุณลุงดีๆดูคุณลุงดีๆลุงจะมาหรือเปล่า ลุงทองประตูทอง
70 โลได้เวเดโต้กับจูเลียส
ประตูทองแบบนี้ต้องลืมบัตโอ้โหหลับตาเสร็จกันตั้งแต่10โลแรก แหมเจริญพวง10ใบแรกก็ไปซะแล้วไม่ออกก็กดข้ามมาลูกสคริปไปวีบโอ้โหไม่ออกตัวอะไรดีๆเด็ดๆเลยเว้ย
ชุดหอยอไม่สวย55
มา อ๋อชุดผู้หญิงไม่สวยชุดผู้หญิงต้องเป็นชุดขาวๆจะสวยๆด้วยประตูทองแล้วชุดผู้หญิงต้องขาวๆสวยๆด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะไม่เป็นไรเราเหลืออีก190โลการันตีแต่เรารับเปิดได้อีก9ครั้งแค่นั้นเองไปครับ9ครั้ง90โลสาธุขอออกดีๆอีหนู
ใช่ต้องดูชุดผู้หญิงด้วย
อัญเชิญไป ต้องดูชุดผู้หญิงด้วยประตูทองชุดสวยประตูทองชุดสวยและลุงก็ต้องเลือก
30 โรตึงแดงแล้วครับ
ประตูทอง ชุดสวยแล้วไง ลุงบอกยังไม่แหกตามองเลย โอ้ยปวดใจจี๊ดอ๋อ เป็นไงล่ะ โอ้โห มาโผล่มาฟินลันก็ได้มีวอทอสไหมมีของวอทอสไหมเอาของวอทอสไปหน่อยเพิ่มดาวทั้งหนึ่งก็ยังดี
นี่คือพลังแห่งหนังตาย่น
ไปโรที่30ใช่ไหมโลอ่ะสุ่มครั้งที่3 30โลไปลูกโผล่มาประตูทองชุดสวยชุดสวยด้วยลุงประตูทองชุดสวยรอบสองลึบ ตามนั้นไอ้หนู ผลมันจะเกลืออะไรก็หยุดไม่อยู่กดข้ามไปเลย โอ้ยเกลือเรียกพี่มีชามี่มาอีกตัว เฮ้ยชุดสวยตั้ง
ลุงนาวง
2-3 รอบมึงไม่อะไรมั่งเหรอครับลุง ลุงไหว้ลังลืมตาเนี่ยมองกูด้วยนะลุงไปครับผมไป10 ใบ อีก10 ใบ ลุงจ๋าพี่มาแล้วจ้าอัญเชิญแล้วนะขยับมาใกล้ๆประตูทองอีกแล้วชุดสวยอีกแล้วลุงมึงต้องมองแล้ว
ยังเข้าอยู่ครับลุงไม่อยากตื่น
โอ้ลุงเอ้ย
君も僕の友達になって
แต่งลอเกอร์มา3 รอบแล้วลุงเอ้
ประตูทองชุดสวยผม10
ย
กว่ารอบละไม่มีวี่แววเลย
ตูทองชุดสวย10 กว่ารอบแล้วยังไม่ได้เลยโอ้โหไอ้ลุงเอ้
พี่ไปยืนข้างๆลุงตรงหอคอยเลย
ย
ลุงหลับ555
โอ้มันแซกกี้มาเต็มเลยปั้นแซกกี้ดีไหมเนี่ย ลุง
ไม่ใช่เวลาทำการของลุงครับ 55
อ๋อไม่ใช่เวลาทำการอยู่นอกเวลาราชการ ลุงของอาณาจักรเวทมนต์นี่หว่าลืมไปต่ออีก10ใบ
รอบหน้าได้ละ
มา
555
โอ้ประตูเงินชุดสวยแต่ประตูเงินชุดสวยแต่ประตูเงินแต่
5,556 ลุงหลับ 5,555
กูว่าจักรพรรดิเล่นตัวจักรพรรดิสั่งให้ลุงหลับใช่ไหมบอกมาปังของที่ออกโอเคมีชามี่มีไอตัวน่าจะ5ดาวแล้วครับชามี่ธรรมดา
ท้อเลยแบบนี้
ซื้อใบหนึ่งก่อนซื้อใบหนึ่งก่อน โอเคครับ ก็
40 โรมาตัวพร้อมสกิลขอญาตกรีแดด
60 40 โลมาตัวพร้อม skill โอ้โห นั้น40 โล นี่โลที่60ไปครับ60 โลจัดไปอีหนูสาธุประตูทองก็มาชุดสวยอีกต่างหากลุงมึงต้องแหกตาด้วยลุงบับโอ้ยโผล่
เห็นแล้วไม่กล้าสุ่ม 555 ลุงไม่ได้นอน
ลุ้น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 โผล่ใบหนึ่งกลายเป็นสองกลายเป็นสองกลายเป็นสองเอ้ยบ้าใบหนึ่ง จักรพรรดิมันอยู่อะไรนะ Third Eye ไปไกลอย่ามานะ Third โอเค Third ไปไกลครับ Third Eye ไปก่อน จักรพรรดิมันต้องขึ้นรูปอะไรนะ ใบ clover ใช่ป่ะจักรพรรดิ ไปดิ การ์ด
รูปใบโคลเวอร์
ไปรูปใบ clover นะรูปใบ clover นะการ์ดไป skip ดิลูกทำไมไม่ skip ล่ะ รูปใบ clover ใบ clover ใบ clover โผล่มา ไม่ใช่ไปต่อไปข้าม ใบ clover ใบ clover ใบครบตั๊กแตนมาเชียว แซกกี้ไปครับแซกกี้ไปแซกกี้ไปก็ใบ clover ใบ clover ป๊อปตั๊กแตนไป skip แซกกี้มาสอง ใช้ปั้น100 ดาวไหมเนี่ยแซกกี้อย่าบอกนะหนังสือไม่ใช่หนังสือครับผมไปต่อใบ clover ใบ clover โผล่มาเป็น ไม่ใช่หรอกไม่ขึ้นหรอก ไปอีโลลิคอน มาอีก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 ปุ๊บ
ใบโคลเวอร์ 4เฉกครับ
ทำไมมันออกตั๊กแตนบ่อยจังวะ ตั๊กแตน แจ็คเดอะริปเปอร์ มึงหลุด rate ไปไกลเลยไอ้น้องเอ๋ยมึงมาทำไม โอ้ my god
ชิสหาย555
มาทำไมมึงหลุด rate มึงก็หลุดแบบโอ้โหหลุดแบบหักศอกอะมึง 0.088 ถูกต้องป่ะ rate มันคือ 0.088 จักรพรรดิ 1% มึงไม่ออก
ลูกน้องมาก่อนหัวหน้าตาม
ข้ามไปเลย
ตัวนี้ทำไรได้
<laughs> กูว่าแล้วทำไมแซกกี้มา 2ใบไอ้บ้าเอ้ยลูกน้องมาก่อนหัวหน้าตาม ไปเหลืออีก4โลเหลือ40เหลืออีก4ผมไปอีก40ผมตามอีก40ไปหนู ไปเอาให้ครบ100โลเอาให้ครบ100โล ผมมา อัญเชิญ โอ้เงินว่ะเงินชุดสวยเงินลุงว่าไงชุดสวยลุงแต่ลุงเอ้ยลุงลืมตาลุงลืมตาชุดสวยแต่เงินแต่สีเงินกี่อันอันเดียวโอเค
การ์ดฟรีผมก็ได้ไอตักเต็ม 55 การันตีตึงๆ
cover มาใบ cover โบ
君も僕の友達になってくれる？
เอาให้เสียวด่างอีกแล้วคุณไปครับเนตไปเนตไป ใบ cover ใบ cover ใบ cover มาอีกแล้วมีแต่ใบ cover แล้วโผล่มาเป็นซิสเตอร์ลิลลี่
私はみんなのシスターだから。
ใบ cover ลุ้นมาเหลือเกินใบ cover ไม่ใช่เป็นหน่วยกระทิง
ถึงกับกุมขมับ
僕の
กอดอน
友達になってくれないかな。
กอดเข่าเลยทีเดียวหมดความหวังน้ำตาลินใบ cover ใบ cover มาอีกแล้วมึงมาหลายใบแล้วมึงต้องได้แล้วปั๊บ
僕はマルクス、魔法帝の側近だ。
เฮ้ ยฟองซัวก็มา
200โรได้5ฝันดีครับพี่
ไปเฮ้ยฟองซัวมาว่ะ
ผมได้ลัคกี้ 50โร
เฮ้ยฟองซัวมา ฟองซัวเป็นอะไรครับฟองซัวเป็นเลขาจักรพรรดิแสดงว่ามันต้องมาพร้อมจักรพรรดิ
เลขามาละ
เชื่อผม
เลขามาประธานตาม
มันเลขามันมาแล้วประธานมันต้องมาตามจักรพรรดิต้องมาตามเว้ยเอ้ยไปเร็วโผล่มาใบ cover ใบ cover เห็นปะอะไรวะนะ โอเค
金色の夜明けこそが
ไม่ใช่อันนี้ไอ
ผมต้องเอาการ์ดต่อไหมครับ
เขาลูเนตพี่เขาก็มาหรือเดียทองกวาวใบ cover ใหม่ก็โผล่มา
私が歩んできた道のりが私だ。私は魔法帝だ。お、君の魔法は何だ？
<laughs> เลขามาขนาดนี้ทำไมจะไม่ได้ล่ะไอ้น้องชาย
เอาวะ เฮ้
บอกแล้วมันพามาพร้อมเลขา <laughs> ไม่มีการ์ดก็ไม่เก่งนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยต้องไปหาตัวทำขึ้น2ดาวแล้วมีการ์ด
ชรด
ไอ้บ้าเอ้ย
300 คน แชท
เฮ้ยผมว่าสุ่ม100 โลเมื่อกี้ไปต่อปะ
ราเดชหรือโลตัสครับ
ตัวอื่นไม่เอาตัวอื่นไม่เปล่า มีลาเดสปะ
あの方のお役に
เอาลาเดสมาด้วยไหมลาเดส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 
ชรด
ไม่มีลาเดสไม่มีวอทอสไม่ใช่ลาเดสวอทอสวอทอสพูดผิด มาแล้วขาดการ์ด การ์ดทำไงผมเหลืออีก30โลเฮ้ยผมเหลืออีก30โลอ่ะ ผมว่าผมจะสุ่ม100โลเพราะฉะนั้นผมไปต่ออีก30ใบนะ
ระวังโดนขุดบ่อครับ55
<laughs> ผมไปต่ออีก30ใบนะเพราะว่าผมบอกแล้วผมสุ่ม100โล เพราะจูเลียส1ดาวบอกเก่งจูเลียสต้อง2ดาวขึ้นถึงจะเก่งและมีการ์ดอ่ะไปลูก อย่าให้เสียอย่าให้เซดอย่าให้แซดอะไรทั้งสิ้นครับผมไปอีกเติมป่ะเติมป่ะ240ใบการ์ดไม่ออกโอ้โหสั่นเลย
240 ใบการ์ดไม่ออก
70โลออกเหมือนกันถูกต้องครับผม
เหมือนผมเลย 70โรออก
เฮ้ยหรือจะไปสุ่มโนเอลดีเพราะว่าจูเลียสผมจะมีติด ID เฉยๆ ผมจะเอาชามี่2ดาวเอานี่เลยไปอีก10ใบอีก30ครั้งอีก30ครั้งตู้อื่นค่อยว่ากันไปอีก30โลบางทีมันจะออก2ออกเบิ้ลเบิ้ลก็ได้ใครจะไปรู้แต่การ์ดผมยังไม่มาผมหาการ์ดก่อนนิดนึง ไป10ใบอีหนูจัดไปประตูทอง
แต่โลตัสมันออกมาด้วยของผม
ชุดสวยประตูทองลุงชุดสวยประตูทองแหกตาขึ้นมาดู
999 เด้งแล้วสุ่มไม่ได้ โลตัสหรือราเดชครับ
1 ใบไม่ใบ ไม่ใบโอ้ย2ใบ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 โผล่มาการ์ดต้องมาตัวมีแล้วมึงเอาการ์ดมาให้กู
999 เด้งแล้วสุ่มไม่ได้
<coughs> 2ใบ2ใบ2ใบตัวมีแล้วมึงต้องเอาการ์ดมาให้กูด้วยมา
ออไร
ปั๊บ โผล่มาไบโคเวอร์มึงมาไบโคเวอร์เว้ยจักรพรรดิ
ดวงดีเฉย555
ไม่ใช่ไม่ใช่จักรพรรดิ
สาธุ99ครับ
สาธุ99ไบโคเวอร์มาไบโคเวอร์มาอีกแล้วโผล่มาตัวที่ เลขาเลขามันมาแล
悪くす。
กดดิส้ไลค์ตรงไหน
วฟองซัวบอกว่าเอ้ย พี่มาเรียกจักรพรรดิ เรียกจักรพรรดิจักรพรรดิมาดิจักรพรรดิเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ลูกน้องมาก่อนก่อน
เลดมันเหรอ ทำไมการ์ดมันออกฉีกไปงั้นล่ะ
เหวอเลย555การ์ดอีกใบ
มีอีกใบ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 ใช่มีอีกใบมีอีกใบ <laughs> มันคงไม่ออกยามิ2ใบหรอกแหม ไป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  ไบโคเวอร์อ่ะไบโคเวอร์จูเลียสตัวที่2 โผล่มาลูกน้องมา
ยังมีอีกทอง
私が歩んできた道のりが私だ。
จักรพรรดิก็มา
ยามีก็เป็นลูกน้องครับ
私は魔法帝だ。
ยามิก็เป็นลูกน้องนี่หว่า
ผมได้การ์ดริวหลุดกว่าอีก
お、君の魔法は何だい？
ยามีแน่ๆผมมีแล้ว ดวงดีจัด
<laughs> เหลืออีก1ตัวจะขึ้น2ดาวเล่นได้
บอกแล้วมันติดมาร์ค
เหลืออีก2ตัวเอ้ยเหลืออีก1ตัวจะขึ้น2ดาวเล่นได้เล่นได้ 2ดาวขึ้นไป
สร้างวัดดีครับ
โอมาเว้ยไปตัวเหลืออีก1ตัวจูเลียสขึ้น2ดาวเล่นได้ทันทีเพราะว่ามีตายเกิด ขี้เกียจไปยัดอะไรให้มันลำบากลำบน ไปต่อลูก การ์ดยังไม่มาการ์ดยังมากดข้ามเลยนะ พึ่งตรอ ไอ้ยามีการแล้วนี่หว่า
เล่น Blox Fruits ตอนไหน
เฮ้ย Blox Fruits อะไรตอนนี้มันเวลาแห่งอาณาจักรโคเวอร์ ไปครับไปต่อไปต่อไปดูลุงต่อนะปึ้งมาอีก10ใบ
พี่เติมไปกี่บาทละครับ
ปึ้งไปอีก10ใบ เติมไปตั้งแต่เปิดเลยใช่ไหมครับประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วครับ
เอ
ไป สุ่ม100 โลนะสุ่ม100 โลนะอัญเชิญ โอ้โหสีเงินเงินแต่งตัวไม่สวยสีเงินเงินชุดก็ไม่ใส่ลงแม่งข้ามหน้าไปแล้ว
เวลาแห่งการก้าวข้ามขีดจำกัด
ชุดก็ไม่สวยประตู
อัญเชิญ 999 เอาไรดีครับ
แม่งก็ประตูสีซีดๆอันนี้ไม่ออก
ผมสุ่มไป200ใบยังไม่ออกเลยท้อ
ประตูสีซีดๆ
皆さん、
แอดขนแมว
นี่ไง
ごきげんよう。
เอาไปก่อนเลยมิโมซา
ดีครับ
ข้ามไปเลยไม่มีอะไรดี
999เด้งแล้วสุ่มไม่ได้
เอา99เด้งแล้วสุ่มไม่ได้เหรอ
ดีครับ
อ๋อก็คือสุ่มแล้วห้ามเด้งถูกต้องป่ะ ถ้าจะสุ่ม999ห้ามเด้งถ้าเด้งแล้วมันไม่ล็อกถูกต้องป่ะ อ่ะ
200โร5ตัวการ์ด2
10 โลสุดท้ายภาวนาให้ประตูทองและ ผู้หญิงแต่งตัวสวยๆผมเอาวิลเลียมผมขาดวิลเลียมนายขาดอะไรอ่ะนายขาดอะไรนาไอ้นั่น
999เอาไรดีครับพี่ แอดแทงใบในกระเป๋าหายเปล่า
ไปใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายใบสุดท้ายนะมานี่10 โลสุดท้ายประตูเงินว่ะแต่เมื่อกี้ก็ออกแต่งตัวสวยแต่ประตูเงินแต่งตัวสวยเมื่อกี้ออก2ลุบปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยไม่เป็นไรถือว่าสบายใจได้จักรพรรดิมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะแต่การ์ดไม่ออกน่าจะเล่นลำบากหน่อยมีแพ็คไข่การ์ดปะวะ มีแพ็คไข่การ์ดไปเปิดแพ็คไข่การ์ดดีกว่าแม่งเอ้ย
金色の夜明けこそが最強の弾だ。
อ่ะอ๋อโทรมา อ่ะปลอบใจตัวเองอันนี้ได้ปลอบใจตัวเองครับผมถือว่ามา2ใบแล้วขาดอีก1น่าจะเอาของยัดแต่ไม่มีการ์ดน่าจะเล่นยากหน่อยถ้ามีการ์ดจะเล่นยากง่ายกว่า
ผมก็อยากได้แพ็กการ์ดเหมือนกัน
โอเคแล้วเราก็สุ่มทำการสุ่ม100 โลเราได้จูเลียตมา2ใบเอ้ย2ตัวนั่นเองครับผมการ์ดไม่ออกก็ไม่รู้ว่ามันจะมี rate การ์ดหรือเปล่านะถ้ามี rate การ์ดคงน่าเปิด rate การ์ดก่อนเพราะว่าการ์ดจูเลียตนั้นเป็นอะไรที่น่าใช้น่ามีครับผมหรือผมอาจจะไปเอาการันตีจูเลียตอีก1ใบจะได้เป็น2ดาวพอดีด้วยอ่ะก็ได้เพราะว่าตู้ที่ควรสุ่มครับผมควรเป็นตู้โนเอลควรหาโนเอลแล้วก็หาจูเลียตครับผมแล้วก็ไปยาวๆแล้วผม
200โร 5 ตัว 2 การ์ดดีไหม
แล้วค่อยไปหาอีกทีก็จะเป็นชาร์ลอตแล้วก็แอต
โนเอลควรมีการ์ดไหมครับ
ตาร่างปีศาจนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่มาดูวันนี้ผมสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรคลิปต่อไปสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมไม่รู้ว่าผมทำแน่นอน 100% สำหรับวันนี้ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง very good well well.